สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับจอห์นวิทย์นะครับ อยู่ที่อำเภอบางระกำนะครับอยู่กับพี่ป๊อป
ครับสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีนะครับพี่ป๊อปแปลงด้านหลังนี้นะครับฉีดพ่นชุดเสือปราบหนอนดีไปนะครับ20 วันแล้วนะ ตอนที่ฉีดนะครับมีการระบาดของบั่วแล้วก็หนอนกอนะครับพี่ป๊อปได้ไปซื้อนะครับ
ครับ
ชุดเสือปราบหนอนดีนะครับที่ร้านค้าใกล้บ้านนะครับมาฉีดด้านหลังนี่20 วันแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
20 วันแล้ว
ไม่ต้องฉีดอะไรเลย อันนี้ฉีดยาชุด ปราบหนอนดีไปนะครับ ชุดหนึ่งเขาจัดให้7แต่ผมฉีด5ไร่ ฉีดไปเมื่อวันที่5ตอนนี้วันที่25นะครับไม่ต้องฉีดยาอะไรเลย ครับดูตามสภาพข้าวครับ ครับก็ ของเขาดีจริงๆครับ
นี่นะครับ20 วันสบายๆ นะครับไม่ต้องเสียค่าฉีดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ข้าวไม่ช้ำด้วยนะครับพี่ป๊อปก็ confirm นะพี่เนาะ
confirm ครับ
โอเค ครับด้านหลังนะครับจะเป็นแปลงที่ใช้ชุดเสือปราบหนอนดีนะครับฝั่งนี้นะที่ใช้นะครับแต่ฝั่งนี้ไม่ได้ใช้ นะครับก็อยู่ติดกันเนาะพี่ป๊อปเนาะ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่บอกเพื่อนๆหน่อยว่า
ก็ตามสภาพครับดูลองดูว่าอันไหนใช้ยานี้อันนี้ตัวนี้ใช้อันนี้ตัวนี้ไม่ใช้ ก็แนะนำครับแบบนี้ครับดีเยี่ยม